กราบสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆน้าๆเพื่อนนักตกปลาครับผม วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับน้าก้าวครับ ช่องก้าวบูรพาไม่แพ้ทีวีครับ <laughs> ก็วันนี้ อ่าวันเสาร์ครับเป็นวันเสาร์ วันนี้ผมออกมาบะเอ่อตกปลาซิงที่บ่อบ้านกูครับผม ก็วันนี้ค่าคันหกร้อยบาทก็ สามร้อยโลหกร้อยบาท ดูบรรยากาศครับ วันนี้แดดแดดดีอยู่ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูแล้วกัน วันนี้จะเป็นยังไง ก็ วันนี้ปักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเหยื่อ จี ที ยิกยิกรัวครับผม ติดกล่องไว้ครับ มีทั้งทุกรูปแบบครับ ทั้งปลายยางสามนิ้วปลายยางสองจุดสาม อ่าหางแหลมหางหนอน นะครับ พอตอนนี้กำลังออกมาใหม่ครับ เออเป็นปลายยาง ปลายยาง สองจุดสาม ครับ เป็นปลายยางบ้างครับผม ให้ดูครับ ก็ เนี่ยครับ จะเป็นไปอย่างบ้าง อันนี้สีก็ออกมาน่าจะครบแล้วครับ ประมาณยี่สิบสีครับ ประมาณ ประมาณนั้นครับผม ไปอย่างบ้าง หางรูปหัวใจ หลายสีครับ ก็ผมก็จะเกี่ยวเกี่ยวใส่กล่องมาเลยครับ ก็แล้วแต่อาการปลาดูอาการปลาก่อนครับนี่ครับ ผมก็จะทำทำมา ติดติดมาครับ ก็เลือกความเยอะสีครับนานาก็เลือกใช้แล้วกันครับผมก็จะไปที่สีแบบ เอ่อสดๆหน่อยแล้วก็จะมีพวกเนี่ยดำหางเหลืองดำทอง อ่า เขียวเกตหางเหลือง น้ำเงินหางชมพู สวยๆทั้งนั้นเลยครับ น้ำเงินหางเหลือง ครับ ดูครับ ครับ แล้วผมใช้คือผมใช้เบ็ดฟูดูผมก็จะเล็มหัวออกสักนิดนึงครับประมาณแค่ประมาณสัก ครึ่งเซนครับเล็มเล็มเล็มเหยื่อเหยื่อออกประมาณสักครึ่งเซน ให้ balance กันหน่อยครับ ก็แล้วแต่ครับเออบางคนก็ไม่ ไม่ไม่เล็มออกครับ ก็แล้วแต่นะนะเลือกใช้เอาครับ ครับ อันนี้โบกโบกทั้งตัวครับหางสะบัดแล้วก็ตัวพลิก ครับ น้ำยางไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับ ชิวไว้โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาชมกัน อุ้ย <laughs> เหมือนเดิมอยู่ข้างหลัง <laughs>
คืนได้ไหม
เปล่า ปึ้ง โอ้โห ตีไกลดี
มันทำ อยากอึ้งป่ะอึ้งให้ อึ้งให้พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาบอก อึ้งอึ้งเดี๋ยวอึ้งให้
ได้
เบื่อแล้ว
ฮะ แล้วแต่
เอาเปลี่ยนเหยื่อได้เลย
<laughs> แล้วบอลแน่นอนเนี่ย
เปลี่ยนเลย
แน่นอนไหมล่ะ เฮ้ เอาสองเจ ปลาย่างอะครับ
หวดเลยหวดเลย
หมดเลย
หวดเลยหวดเลยเขาก็บอกอยู่ได้ยินมาหวดเลยหวดเลย
ลองดูมีขึ้นน้ำบกดิ นี่ไงกัดเว้ยกัดเว้ยเฮ้ย เอาเลยเว้ย โอ้โหไปยางแน่นอนที่เป็น <laughs> ไม้เลียว เล็กกระช่างมันนะบอล ให้กัดเถอะ นะ <laughs>
ไม่ยากอะไรนะแหลม
ไม่มีเลี่ยม เล็กหน่อยช่างมัน อะไรนะ ปลาตัวเล็ก เมื่อเมื่อไหร่นะวัน เทสเมื่อวานเหรอ มีมีมีตัวเดียวมากินเหรอ
แต่ผมจะ จะปักไง
อ๋อ พอกัดก็โอเคแล้วไปยางกิ๊กๆครับ ไปยางยิกยิกรัวครับผม สองจุดสาม นิ้วครับ ครับ เรียบร้อยตัวที่สอง
วิ่งมาเนี่ยก็วิ่งกลับอีก
เอาเลยพี่หนุ่ม ไม่โดนเหรอฝั่งโน้น พี่หนุ่ม ลองเช็คแล้วใช่ไหม
อ้าวไอ้สัตว์อยู่นี่เองกับเอ็กทีทีไปที อยู่ข้างหน้าแล้ว
เนียมเลยแยะ
โล่งไง
โล่งอะ
แต่ออกมาปลากินเลย
ให้ลมเดินอ่ะถ้าลมเดินก็อยู่ได้ เมื่อกี้มันไม่เดินมัน เดินแล้วเดินแล้วลมเริ่มเดินแล้ว
ได้ปลาตัวเจ็ดขีดโดนจุฬาเป็นตัวลมแดกกันนะ
เฮ้ย
พี่ใช้อะไร
ไปยางไง
ไม่โดนเลย
ห้า พี่ใช้ห้ากรัม ตัวใหญ่ดีเว้ยตัวนี้ตัวโตเว้ย ไปยางเราอะไปยางพระ ปะกรอปะกรอ ใช่
เขี่ยไม่เป็นหรอกอย่างเงี้ยเขากออย่างเดียว
อุ้ย ปลามันโตหน่อยโอ้ตัวนี้ตัว อมข้างในด้วยไม่ค่อยมั่นใจเลยมันอยู่ตรงไหน เนี่ย
พี่มันกัดถึงนู่นเลย
กลางฮะ กินกลางฮะ อมเข้าไปเลย สีนกแก้ว เออไม่รู้แล้วแต่จังหวะนะแต่พี่ พี่มั่นใจเนี่ยแท็กซี่นกแก้วเนี่ยตอนนี้ เอาขึ้นน้ำช่วยอ่ะไม่ว่า <coughs> นะโอเค อืม
อันเนี้ยเขาทิ้งอันเนี้ยหมดเลยแหละ
นั่นนี่ไม่สนใจหรอ
สบายเลย
นั่นเนี่ยบอกไม่สนใจปลามีแล้ว
เงียบ
เนี่ยนกแก้วครับ สองจุดสาม นิ้วครับผม โอ้ไซส์ตึงครับ ใหญ่ครับตัวนี้ใช้ได้เลย
อายเขา อายเขาใส่สีเขียวแล้วแบกไม่อยาก
เตือนตีได้ป่ะ
เป็นลมร้อน
เหรอ เอาเอาล่มไปปากมา
โอ้จะเป็นลม
เอาล่มไปปากมาติ
ใจคอ
ติด ตรงนั้นตรงนั้นมันก็สวยอยู่ เดี๋ยวถ้าไอ้นี่ เออ
แต่ตกไม้เปล่า
ลม ลมมันยัง
เปล่าลืมร้อน
ลมมันยังไม่เดิน
ลมไม่ดีไม่ใช่ ใจคอไม่ดีตอนนี้ใจเต้นตุ๊บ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 เลยต้องเข้าร่มก่อน
มันต้องตกป่ายแหลมอ่ะ ไอ้แหลมบอกมันไม่กินปั๊บวันนั้นมันไม่แดกอีก
เออตรงนี้ก็ยังชั่วหน่อย โอ้ใจจะขาด
โอ้ร้อนวังงูน่ะ
ใจจะขาดเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมก็มา
อากาศทีเดียวเองนะ
ลมมาแล้วก็เดิน
สายทิ้งหมดยิงเนี่ย
เหรอ
กินเป็นพืชเลย
เหรอ
ยาดมยาลมยาหอมมีไหม
มาแล้วลมเริ่มมาแล้ว
อะไรจะใจคอไม่ดีเลยร้อน
แดดมาลมเดินปลากัด
หน้ามืดแล้วเนี่ย
นี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้กินปลายางนี่ไง หันกลับมา เอาเอาเอาคันใหญ่เล่นนะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อกัดด้วย ครับปลายางนกแก้วครับ ปลายางบ้างสีนกแก้ว กัด
นะหลุดไปแล้วเหรอ
โอ้ทะลุเลยครับ นี่ครับผม ไม่รู้เดี๋ยวก็อยู่กับของหนูแหละ ของพี่เอาลงไปนานแล้ว ไม่ได้เอาลง ไม่รู้อยู่ข้างๆรถมีอ่ะ อุ้ยเหี้ยกัดเดี๋ยว เอาลงอันเดียว โอ้ย ยิก นี่ครับไปยางบ้างครับ ได้ผลครับโอ้โหหลายตัวแล้วครับ โอเคครับผม ได้ครับตัวที่ห้าครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยว่ะ
ไม่ต้องพูดเราได้ปลาเราเรารีบเลยอ่ะ
ปลายางนี้วัวดำเก็บ ถ่ายรูปเลย
อุ้ยโทษทีโทษทีโทษทีโดนไปเยอะว่ะ <laughs> จะจะเบี่ยงไปทางนู้นซะหน่อย <laughs> ดูดูผมก็ให้ดูอีก <laughs> ฮะ โดนอีกแล้วครับผม ตัวที่หกครับผม โอ้ยแต่ก็สะบัดข้างได้นะพี่หนุ่ม พอตีตรงแล้วแม่ง ปลายาง ปลายางเนี่ย นี่ครับ เนี่ยครับเนี่ย โหมันกอได้เลยครับ น้ำเงินหางเหลืองโอเคครับตัวที่เจ็ด บวก <laughs>
ตกเป็นปลาน้ำช้าเลยดูดิ สามทีถึงตะลิง
ก็กอปลายางอยู่ <laughs> ก็ดูคันนี่คันยังแค่คันใหญ่อยู่เลย อืมเบาๆดิ นี่ครับ ยางบ้างครับ น้ำเงินหางเหลืองครับโอเคครับผม ตัวที่แปดครับผม โอเคครับผม จบแล้วครับแมตช์ปลาซิงบ่อบ้านกูวันนี้ค่าคันหกร้อยบาท นะครับ ผมได้ทั้งหมดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่ครับ แปดตัวครับ จะบอกว่าปลายางงานเก็บล้วนครับปลายางบ้างครับ โอ้โห ถือว่าโอเคครับผ่านครับรอดครับ เอาโอเคไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ